ถึงไอ้ไอ้ มันเราเนี่ยแหละว่าคนแก่
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว
ฟ้า
ปั๊ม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 พี่แท่น
ว่าไอ้นี่ย่นติดนี่
เออย่นเลย
ต้องแต่แต่ย่นแต่งั้นเอาคนละมด
อ่าเลยเลยเลย
เจ้าปนันเออ
แรงเข้า
จากยาวๆ
แรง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 เลยปั๊ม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 แล้ว
จากยาวๆลุ่มไม่โก้
ปั๊ม
มันเรียงเรียงกดไอ้สัตว์นู้น มันทำไมมันมันทำตาเข้าเข้าในไส้ไอ้น้ำมันอ่า
เลยอ่า
ถึงมีคนเปิดหน้าไปละมาอัน
ตอนนี้มันมีโบยไอ้นุ่มบอกพูดให้อยู่นี่
มันน้ำไม่
กันได้กันได้
มันมีคุยบ้านหน้าแหละนุ่นหน้าบ้านผมเลยตัวซึ่งมันไปติดเขตอนุรักษ์มันไม่ให้บ้าน
ลงไปเลย มันค่อยๆมอดตามลม